หากวินิจฉัยดูให้ดีแล้วในห้าแขนงนี้เราจะได้พบกาฝากของศาสนาอยู่ไม่น้อยเลยคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นเต็มไปด้วยสาระแห่งสัจธรรมมีเหตุผลที่ปัญญาชนยอมรับโดยสิ้นเชิงแต่เมื่อมีกาฝากมากเกินไปก็ทำให้เนื้อแท้ของศาสนาพลอยอับเฉาไปด้วย ต่อเลยนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึง พิธีหรือว่ายันยะนะครับของฮินดูเนี่ยฮินดูทำสิบหกข้อเนาะตอนนี้จะต่อแล้วนะอยากให้ท่านที่ศึกษาธรรมะได้ตั้งข้อสังเกตว่าฮินดูทำสิบหกอย่างนี้นะไปดู อี พี ที่แล้วนะเขาวางลำดับชั้นตามวัยของคนตั้งแต่เกิดจนตายส่วนมงคลสามสิบแปดของพุทธเราวางลำดับขั้นตามภูมิปฏิบัตินะตามภูมิการปฏิบัตินะครับ ในฮินดูธรรมนี้ข้อพนะปราสะอยู่ในลำดับที่สิบสี่นั่นเป็นเรื่องของการบำเพ็ญตบะแต่การบำเพ็ญตบะของฮินดูต้องไปอยู่ป่าก็เลยเรียกว่าพนะปราสะแปลว่าเข้าป่าอ๋อฮินดูต้องเข้าป่านะครับถ้าจะบวชต้องเข้าป่า ข้าพเจ้าได้รู้จักคุ้นเคยกับนักปราชญ์ฮินดูคนหนึ่งชื่อพระฤาษีสวามีสัตยนารายณ์เป็นอาจารย์ใหญ่ของชาวฮินดูในประเทศไทยได้สนทนากับท่านหลายครั้งในเรื่องการบำเพ็ญตบะนี้ท่านเล่าว่าที่เชิงเขาหิมาลัยมีสำนักฤาษีที่ใหญ่ยิ่งอยู่แห่งหนึ่งเรียกว่าเมืองฤาษีเกตที่เมืองฤาษีเกตนี้มีป่าใหญ่ซึ่งเราชอบเรียกกันว่าป่าหิมพานต์เป็นป่าที่ต่อเนื่องลงมาจากยอดเขาหิมาลัยในป่านี้เป็นที่ฝึกบำเพ็ญตบะมีคนไปฝึกกันมากจนมีฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศาสนาฮินดูแต่เอาป่าเป็นมหาวิทยาลัยพวกอังกฤษจึงตั้งชื่อให้ว่า Forest University ผู้ที่สำเร็จการศึกษาและบำเพ็ญตบะจากที่นี่แล้วเรียกว่าฤาษีตัวท่านบัณฑิตสัตยนารายณ์เองไปเรียนอยู่สิบสี่ปีและเรียนได้จบทั้งภาคพระเวทและภาคตบะท่านเล่าให้ฟังว่าวิธีบำเพ็ญตบะเขาทำอย่างนี้คือวันที่มีแดดจัดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคือกะว่าตะวันอยู่ตรงศีรษะโยคีผู้บำเพ็ญตบะโยคีคือผู้บำเพ็ญตบะนะครับจะออกไปนั่งอยู่กลางแดดแล้วก่อกองไฟไว้รอบตัวห้ากองเริ่มฝึกแรกๆก็ให้ห่างตัวราวหนึ่งวาเสร็จแล้วโยคีก็นั่งทำสมาธิพยายามตัดความรู้สึกทางจิตออกจากกายทำอยู่อย่างนี้หลายๆวันจนไม่รู้สึกร้อนแล้วก็ค่อยๆขยับกองไฟให้ล้อมเข้าใกล้ตัวทุกทีและโยคีก็พยายามบังคับใจจนไม่รู้สึกร้อนนอกจากนี้ยังมีการพลิกแพลงวิธีทรมานตัวอีกหลายอย่างเช่นลงไปแช่ในน้ำในหน้าหนาวบ้างแช่น้ำขณะแดดจัดให้ตัวท่อนหนึ่งอยู่ในความเย็นอีกท่อนหนึ่งอยู่ในความร้อนแล้วก็ตัดความรู้สึกทางใจเสียดังนี้บ้างข้าพเจ้าถามท่านฤาษีดูว่าทำแล้วได้ผลอย่างไรท่านบอกว่าทำให้วิญญาณบริสุทธิ์และเวลานี้ท่านไม่กลัวหนาวกลัวร้อนความลำบากทุกอย่างจนกระทั่งการเจ็บการตายเห็นเป็นเรื่องเล็กไปหมดท่านว่าอย่างนี้ข้าพเจ้าสังเกตดูก็เห็นจะจริงท่านเป็นคนจิตใจสูงน่าเคารพปราศจากการสั่งสมไม่ตื่นชีวิตมีเมตตาและไม่มักได้เลยเรื่องเหล่านี้เห็นได้ชัดทีเดียวรวมความแล้วการบำเพ็ญตบะของฮินดูคือการทรมานตัวให้ลำบากเพื่อตัดความรู้สึกทางกายเสียวิญญาณจะได้บริสุทธิ์เข้าถึงความเป็นพรหมเมื่อสิ้นชีพแล้ว ในคัมภีร์ทางศาสนาพุทธได้กล่าวถึงบุคคลประเภทนี้ไว้มากทีเดียวบางเรื่องก็เล่าเป็นนิทานอ่านสนุกดีและมีฤทธิ์เดชพิลึกกึกกือต่างๆเวลาไปบำเพ็ญตบะอยู่ในป่านั้นบางคนก็พูดกับสัตว์ป่าได้ด้วยบางคนก็ทำตบะแรงเกินไปจนบ้านเมืองเดือดร้อนไปก็มีอย่างเช่นเรื่องดาบสพ่อลูกไปอยู่ในป่าบำเพ็ญตบะกันทั้งพ่อทั้งลูกต่อมาพ่อตายฝ่ายลูกก็อยู่ในป่าตามลำพังไม่เคยคิดในเรื่องสตรีเลยเพราะไม่เคยพบเคยเห็นมีแต่บำเพ็ญตบะผลที่สุดตบะแรงเกินไปทำให้ฝนแล้งท้องฟ้าแห้งผากไปหมดพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวประชาราษฎร์ก็จะตายกันหมดพระเจ้าแผ่นดินจึงส่งคนไปขอร้องให้ท่านลดตบะลงบ้างดีกรีตบะแรงเกินไปแต่ท่านไม่ยอมเดือดร้อนต้องส่งพระราชธิดาไปทำยียวนกวนใจท่านสอนโน่นสอนนี่ให้ดาบสจนตบะแตกฝนจึงตกเรื่องทำนองนี้มีอยู่มากทีเดียวที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่น่าจะเอาปนไว้ในคำสอนทางพุทธศาสนาเลยก็มากเว้นเสียแต่จะยกเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบประกอบการศึกษาแต่ถ้ายกมาเป็นตัวอย่างการปฏิบัติธรรมะในศาสนาพุทธเห็นว่าไม่เหมาะสมผลได้ไม่เท่าเสียแต่ก็อย่างว่านั่นแหละลัทธิฮินดูที่เข้ามาปะปนอยู่ในพุทธศาสนาก็ยังมีอีกมากรวมทั้งพระปริตบางบทด้วย พิธีกรรมหลายอย่างของชาวพุทธในประเทศไทยได้ถูกย้อมด้วยลัทธิพราหมณ์หรือฮินดูเสียก็มาก เนื่องจากยุคหนึ่งพราหมณ์ได้มีอำนาจในประเทศขอมและขอมก็มีอำนาจปกคลุมมาถึงประเทศไทยพิธีกรรมตามลัทธิพราหมณ์ฮินดูจึงถูกบรรจุเข้าปนเปในพิธีทางศาสนาของไทยด้วยอิทธิพลของขอมข้าพเจ้าคิดว่าเวลานี้ไทยเราเป็นไทยแก่ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและเป็นประเทศที่เจริญนำหน้าประเทศอื่นๆในแหลมทองด้วยกันจึงน่าจะได้เริ่มกระเทาะสิ่งที่เป็นกาฝากทางศาสนาเสียโดยวิธีค่อยทำค่อยไปสิ่งที่ควรคิดคำนึงในเวลานี้ก็ได้แก่ หนึ่ง บรรดาพิธีกรรมทางศาสนา สอง บทสวดของพระสงฆ์ สาม วิชาอาถรรพ์คุณไสยต่างๆ สี่ สิ่งเคารพเครื่องรางของขลังและ ห้า รูปต่างๆที่ใช้เป็นตราของทางราชการ หากวินิจฉัยดูให้ดีแล้วในห้าแขนงนี้เราจะได้พบกาฝากของศาสนาอยู่ไม่น้อยเลยคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นเต็มไปด้วยสาระแห่งสัจธรรมมีเหตุผลที่ปัญญาชนยอมรับโดยสิ้นเชิงแต่เมื่อมีกาฝากมากเกินไปก็ทำให้เนื้อแท้ของศาสนาพลอยอับเฉาไปด้วย ผู้ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ข้าพเจ้าเห็นสำคัญอยู่สามประเภทลำดับที่หนึ่งทางการคณะสงฆ์ต้องวางแผนการเผยแผ่ให้เหมาะสมและคอยแจกแจงแถลงความจริงแก่ศาสนิกด้วยคำแถลงที่แจ่มชัดปราศจากความคลุมเครือเวลานี้ประชาชนได้รับการศึกษาสูงมากแล้วเขาพร้อมที่จะรับฟังความจริงอยู่ทั่วไปลำดับที่สองคือบรรดาผู้รับผิดชอบวงการต่างๆต้องแยกความเชื่อถือส่วนตัวออกจากงานส่วนรวมแล้วรับปฏิบัติตามประกาศหรือคำแนะนำของคณะสงฆ์ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารศาสนาลำดับสามครูบาอาจารย์ในสถาบันต่างๆจะต้องสั่งสอนชี้แจงให้ศิษย์ได้ทราบความจริงว่าเวลานี้ต้นมหาโพธิ์ของเรามีกาฝากเกาะอยู่ยั้วเยี้ยทีเดียว ข้าพเจ้าทราบเหมือนกันว่าข้อเสนอนี้จะต้องใช้เวลาสิบถึงสิบสองปีจึงจะบังเกิดผลแต่ในชั้นนี้ขอชักชวนบรรดาท่านที่อยู่ในแนวที่สามคือครูบาอาจารย์ได้โปรดพร้อมใจกันชี้ให้ลูกศิษย์ดูกาฝากเกาะต้นโพตั้งแต่บัดนี้อย่าได้ถือว่าตัวใครตัวมันเลยพระพุทธเจ้าทรงฝากศาสนาไว้กับเราทุกคน ครับก็หวังว่าคงจะชอบนะ อี พี นี้ผมชอบมากเลยนะครับก็เป็นการชี้แจงให้เห็นเนาะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับแล้วก็บำเพ็ญตบะเนี่ยนะมันมันของฮินดูกับของพุทธเนี่ยนะครับมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแล้วนะครับตบะในเรื่องของพุทธแล้วนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับ อี พี นี้พอแค่นี้นะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ